ในโลกที่การฆ่าคืองาน และเป้าหมายถูกส่งมาจากอนาคต คือตัวคุณเองในอีก 30 ปีข้างหน้า หน้าที่ของคุณคือต้องกำจัดเขาทิ้ง คุณจะทำยังไง ขอเชิญพบกับ Looper ภาพยนตร์ไซไฟจากปี 2012 ที่จะพาคุณตั้งคำถามกับทุกการตัดสินใจ เรื่องราวเกิดขึ้นในปี 2044 โลกในยุคนั้นตกต่ำ อาชญากรรมเป็นเรื่องปกติ โจ เขามีอาชีพที่เรียกว่า Looper หน้าที่ของเขาคือการรับจ้างองค์กรอาชญากรรมในอนาคตปี 2074 สังหารเป้าหมายที่ถูกส่งตัวย้อนเวลากลับมา แต่วันหนึ่งเมื่อตัวเขาเองในวัยที่แก่กว่าปรากฏตัวตรงหน้า แล้วกลับหลบหนีไปได้ การไล่ล่าสุดระทึกจึงเริ่มต้นขึ้น โจในวัยหนุ่มต้องตามล่าตัวเองให้เจอ ก่อนที่องค์กรจะตามเก็บพวกเขาทั้งคู่ Looper เป็นผลงานของผู้กำกับไรอัน จอห์นสัน เขาได้แนวคิดนี้มาจากพล็อตหนังสั้นที่เขาเองเคยคิดไว้ ที่ต้องการผสมผสานกลิ่นอายของหนังหลาย ๆ แนวเข้าด้วยกัน ทั้งความเป็นไซไฟโลกอนาคตที่ชวนให้คิดอย่างเรื่อง Blade Runner ความเป็นฟิล์มนัวร์ที่ตัวเอกต้องสืบสวน และเอาตัวรอดในโลกสีเทา และยังได้แรงบันดาลใจมาจากหนังดราม่า thriller อย่าง Witness ที่มีฉากหลังเป็นฟาร์มอันเงียบสงบ ซึ่งเราจะได้เห็นบรรยากาศแบบนั้นในช่วงครึ่งหลังของ Looper ด้วยครับ นอกจากความเป็นหนังแอคชั่นไซไฟแล้ว Looper ยังมีการสำรวจคำถามเชิงปรัชญาที่น่าขบคิดหลายข้อเลยทีเดียว ประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องของชะตากรรมปะทะกับเจตจำนงเสรี วงจรการปิดลูปมันคือภาพแทนของโชคชะตาที่ดูเหมือนถูกกำหนดไว้แล้ว แต่การที่ตัวละครพยายามจะหนีหรือเปลี่ยนแปลงมัน คือการต่อสู้เพื่อเจตจำนงเสรี หรืออำนาจในการเลือกทางเดินของตัวเอง หนังตั้งคำถามกับเราตลอดทั้งเรื่องว่า สุดท้ายแล้วมนุษย์เราเป็นเพียงหมากในเกมที่ถูกกำหนดไว้ หรือเราสามารถลุกขึ้นมาเขียนกฎของเกมใหม่ได้ด้วยมือของเราเอง จากคำถามเรื่องโชคชะตา หนังก็พาเราไปสำรวจเรื่องธรรมชาติของตัวตน โจในวัยหนุ่มกับโจในวัยแก่ คือคนคนเดียวกันจริงหรือเปล่า แม้พวกเขาจะมีความทรงจำร่วมกัน แต่ประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันคนละขั้วก็หล่อหลอมให้พวกเขามีเป้าหมายและศีลธรรมที่ไม่เหมือนกันเลย หนังกำลังชวนเราให้คิดครับว่าตัวตนของเราคือสิ่งที่คงที่ หรือเป็นสิ่งที่ไหลเลื่อนและเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา และความทรงจำที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ในแต่ละวัน ประเด็นต่อมาคือเรื่องศีลธรรมของการกระทำภารกิจของโจวัยแก่ทำให้เราต้องเจอกับคำถามที่ตอบยากว่า การกระทำที่เลวร้ายในปัจจุบันจะถูกยอมรับได้หรือเปล่า หากมันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในอนาคต นี่คือการปะทะกันระหว่างการมองที่ผลลัพธ์เป็นหลัก กับการมองว่าการกระทำบางอย่างมันผิดโดยตัวของมันเอง ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ตาม และสุดท้ายหนังยังพาเราไปสำรวจเรื่องวงจรของความรุนแรง หนังตั้งคำถามว่าความชั่วร้ายนั้นเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด หรือเป็นผลผลิตจากสภาพแวดล้อมและบาดแผลที่คนคนหนึ่งได้รับ ซึ่งหนังได้นำเสนอความหวังผ่านตัวละครหนึ่งที่เชื่อมั่นในพลังของความรักและการดูแล ว่ามันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำลายวงจรแห่งความเกลียดชังนี้ลงได้ จะเห็นได้ว่า Looper คือภาพยนตร์ที่ใช้เรื่องราวการไล่ล่าเป็นเพียงฉากหน้า เพื่อชวนให้เราดำดิ่งไปกับคำถามมากมายเกี่ยวกับทางเลือก ตัวตน ศีลธรรม และโชคชะตา หนังอาจไม่ได้กำลังเล่าเรื่องการต่อสู้ระหว่างสองช่วงเวลาเพียงอย่างเดียว แต่กำลังเล่าถึงการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในตัวตนของเรา การสู้ระหว่างการทำเพื่อตัวเอง กับการทำเพื่อคนอื่น และบางทีการกระทำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนแปลงอดีต แต่คือการยอมรับและรับผิดชอบต่อปัจจุบัน เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับคนที่จะอยู่ต่อไป ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับหนังเรื่องหน้า สวัสดีครับ